ครับสวัสดีครับคุณพิเชษฐ์คุณอภพรและคุณผู้ชมทุกท่านครับ ครับในงานประกาศครับเมื่อวานนี้ครับสถานีตรวจวัดของกรมอุตุนิยมวิทยา เบื้องภาคอีสานมีรายงานฝนตกอยู่จังหวัด เลยอุดรธานีนครพนมสกลนคร หนองบัวลำภูมุกดาหารกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์นครศรีมาบุรีรัมย์บึงกาฬอำนาจเจริญและยโสธรครับ โดยเมื่อวานนี้ครับปริมาณฝนสูงสุดวัดได้อยู่จังหวัดสกลนครครับ 39.0 มิลลิเมตรครับ ส่วนภาพดาวเทียมตรวจเมฆและภาพเรดาร์ตรวจฝนจากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาตอนเช้ามื้อนี้ครับ จากอิทธิพลของร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือและประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกีย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมทะเลน้ำมันประเทศไทยและอ่าวไทย ก็เฮ็ดให้ภาคอีสานครับมีเมฆก้อนปกคลุมอยู่ทุกจังหวัดเลยครับและก่อนในตอนเช้านี้ภาพเรดาร์ขอนแก่นภาพเรดาร์สกลนคร เห็นกลุ่มฝนอยู่บริเวณจังหวัดหนองคายอุดรธานีและหนองบัวลำภูครับ ครับบรรยากาศเบื้องภาคอีสานครับตั้งแต่ตอนเช้ามื้อนี้ฮอดตอนเช้ามื้ออื่นมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ60ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางหม่องครับเป็นจังหวัดหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนม กาฬสินธุ์มุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญและอุบลราชธานีครับ อุณหภูมิต่ำสุดครับประมาณ25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 32-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ครับในช่วงนี้ก็ยังเตือนพี่น้องประชาชนครับให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมไปนำซึ่งอาจเฮ็ดให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มครับ และก็สามารถเปิดเบิ่งภาพดาวเทียมตรวจเมฆครับเปิดเบิ่งภาพเรดาร์ตรวจฝน หรือว่าเปิดเบิ่งผลการพยากรณ์อากาศ